สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆที่เป็นสมาชิก อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในวาระนะ เหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกนะครับ รัชกาลที่เก้านะ สำหรับ อี พี นี้ก็นำเหรียญนะครับ วาระเจ็ดสิบปีกรมบัณฑิตราชสถานนะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็เป็นวาระที่ ออกแบบได้สวยงามนะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่ผมบอกรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่เก้า เนี่ยคือสิ่งที่ ทรงคุณค่าอย่างยิ่งเลยเพื่อนๆนะครับ ทรงคุณค่าอย่างยิ่งเลย นะ มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์สองพระองค์ท่านเนี่ยผมว่า น่าเก็บนะ เอาไปห้อยบูชาขึ้นคอก็มี ความสุขอะ สวยสวย นะเพื่อนๆนะ เจอแล้วต้องรีบเก็บนะครับ เจอแล้วต้องรีบเก็บเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆก่อนที่เราจะไป ดูเหรียญเนี่ย เรามาคุยกันต่อ ตามคอนเซปต์นโยบายช่องเราอยู่แล้ว คุยกันสบายสบาย อี พี ที่แล้วเราคุยกันว่า เอ้ยทำไมมันนะ มิจฉาชีพเนี่ย ที่ทำไมมันเยอะจัง มันโทรมาหลอกเหมือนพวก call center นะ หรือสแกมเมอร์เนี่ยก็พูดกันอย่างเงี้ย ดูดทรัพย์ดูดเงินหลอกลวงนะ พวก call center หลอกลวงหลักเว็บพนัน เราจะสังเกตนะว่ามันเกิดขึ้นมาในระยะสิบปีเนี่ย มันมากที่สุดละ เอาละผมจะไม่บอกว่ามันเป็นยุครัฐบาลไหน ใครบริหารประเทศ กลุ่มรัฐมนตรีคนไหนคนอะไรเพื่อนก็สังเกตเอาเอง อันนี้คนไทยเราต้องคิดนะครับ อย่าไปฟังคนอื่นนะ แล้วก็บอกว่าไอ้คนนั้นทำคนนี้ทำ แต่ให้เราเป็นคนสังเกต ให้เราเป็นคนคิด นะ การทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าไปลงโทษหรืออย่าไปประณามคน โดยที่เราไม่มีข้อมูล นะ บางทีบอกว่าไอ้รัฐบาลไม่ปราบไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น แต่ก่อนที่จะปราบก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันต้องไปย้อนหลังไปดูประวัติการเกิดของพวกนี้มันก่อน เอาละนอกประเทศเนี่ยเราควบคุมไม่ได้อยู่แล้ว อย่างเขมรเนี่ยที่ผมบอกว่า เพราะว่ารัฐบาลเขามีผลประโยชน์ร่วม เมื่อมันมีผลประโยชน์ร่วมยังไงมันก็ไม่ปราบนะ มันก็ จนกระทั่งทุกวันนี้เห็นเพื่อนเห็นไหม มันมีความเดือดร้อนเกิดขึ้นเนี่ย ต่างประเทศทุกประเทศมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันต้องจัดการกันอย่างแล้วนะ ไอ้ภัยพวกนี้มันคุกคามนะ คนประชากรของเขาเนี่ยนะ ของประเทศโน้นประเทศนี้ให้เดือดร้อน สูญเสียทรัพย์สินเงินทองเพราะการหลอกลวงของพวกมัน นะ ยิ่งประเทศไทยของเรานะดีแล้วเนี่ยเรายังตื่นตัวเรายังรู้ยังพอที่จะเออ นะครับ จัดการบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะเป็นพิธี แต่ถามว่าในประเทศไทยเรายังมีเหลืออีกนะเหลือเยอะเพื่อนเยอะมาก เยอะมากและเพื่อนจะจำกันได้ว่าในเรื่องเว็บพนันนี้ก็โอ้โห นะ เยอะเป็นไปหมดเลยจนกระทั่งมีข่าวไหมดารงดารามีคนมามีความ เขาเรียกอะไรเกี่ยวพันน่ะติดคุกติดตารางกันบางคนร่ำรวยกันเพราะเว็บพนันเงินพวกนี้เยอะแยะกันไปหมดเลย นี่คือข่าวที่เราเห็นแล้วเราก็รู้รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศเรา นะครับ ทีนี้เรามาพูดต่อนะครับมันจะก็จะมีอีกนะรอบประเทศเราก็จะมีแถวชายแดนพม่าเห็นไหมเพียบเลย ชายแดนพม่านี่ก็เยอะ นะทั้งกุทั้งอยู่ภายใต้อำนาจของรัฐบาลพม่าเอง ภายใต้อำนาจของกลุ่มชนชนกลุ่มน้อยพวกกะเหรี่ยงพวกอะไรมีหมด มีกลุ่มสแกมเมอร์พวกนี้มันเอาเงินไปซื้อนะครับหาเอาผลประโยชน์ไปให้พวกนี้ก็ต้องยอมเพราะพวกนี้มันเป็นนักลงทุนเนี่ย เห็นไหมขอบชายแดนทางพม่าเราก็ใช่ย่อยอ่ะ ตึกรามบ้านช่องมันโอ้โหเป็นตึกใหญ่โตหมดเห็นไหมครับเนี่ยมันก็หลอกคนไทยเอาไปทำงานแล้วก็มาหลอกคนไทยต่ออีกรอบหนึ่งเนี่ยคือปัญหาเรา เราไม่ตัดน้ำตัดไฟวันไหนไหมจำได้ไหม ฮะ จนกระทั่งโดนต่างประเทศจีนเขาบีบบังคับมาเราถึงยอมทนไปตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตมันเนี่ยคือประเด็นที่มันเกิดขึ้นในประเทศเรา นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดลึกๆเข้าไปอีกนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆดูเหรียญก่อน นะครับเป็นรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่เก้า ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้เป็นรัชกาลที่เจ็ดนะผมดูผิดขอโทษนะครับนี่เป็นรัชกาลที่เจ็ดนะ นี่รัชกาลที่เก้านะครับเห็นไหมเห็นไหม ขอโทษทีนะครับอันนี้เป็นเจ็ดสิบปีราชบัณฑิตยสถานเห็นไหมครับ เห็นไหมเป็นตราอย่างเงี้ย สวยเพื่อนๆเห็นไหมออกแบบได้งามมากได้งดงามเพื่อนๆเจอเพื่อนๆต้องเก็บ ของพวกนี้ไม่ได้หาง่ายนะเพื่อนนะครับเก็บให้มันครบเก็บให้มันทุกวาระเนี่ยที่ผมบอกการเก็บเก็บครบวาระเนี่ย มันเกิดประโยชน์สำหรับเรานะเพื่อนๆนะ สำหรับ อี พี นี้เอาประมาณนี้แล้วเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ